สวัสดีครับผมอันพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ เช้านี้อยู่ที่ เมืองลพบุรีครับ ที่เห็นคือพระปรางค์สามยอดนะครับ สัญลักษณ์ที่โดดเด่นของตัวเมืองลพบุรี ปกติแถวนี้เนี่ยตอน กลางวันจะมีลิงเต็มไปหมดนะฮะ แต่เช้าแบบนี้ฟ้าเพิ่งเริ่มสาง คงยังไม่มีลิงออกมา บรรยากาศ ฟ้าสีสวยครับ เข้ากับตัด เป็นฉากหลังนะครับตัดกับด้านหน้าที่มี องค์ Prang sam yod นี่สวยจริงๆครับ บรรยากาศคลาสสิกเหมือนกับย้อนยุคไป โอ้มีลิงออกมาแล้วนะครับ เมื่อสัก นับพันปีก่อนครับที่ แถวนี้เป็นเมืองใหญ่ในย่านแม่น้ำย่านลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ ว่ากันว่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยลพบุรีเนี่ย เป็นเมืองที่ไม่ไกลจากทะเลนะฮะ เพราะว่าปากน้ำ เจ้าพระยาเนี่ย เพิ่งจะไปอยู่ที่แถวกรุงเทพนะฮะแถวสมุทรปราการเนี่ย เมื่อไม่นานนี่เองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอ่าวไทยมันเข้ามาลึกใน แถบนี้มากกว่านะครับ นั้นเมืองอย่างนครปฐมนะฮะ เมืองอย่างลพบุรีเมืองอะไรที่เคยเป็นร่องรอยของ ความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคนี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากทะเลนะฮะ ครับชมบรรยากาศ ฟ้าสวยๆตอนเช้า เดี๋ยวผมไปถ่ายลิงต่อครับ